สามีลาออกจากงานประจำมาทำไร่ทำนา ปีนี้ก็เข้าปีที่ 8 ย่างเข้าปีที่ 9 แล้วค่ะทุกคนเหตุผลอะไรหลายๆ
ด้วย
อย่าง แม่ของเราที่แก่ชรามากขึ้นทุกปี เราหนุ่มกว่าเด็กกว่าก็เลยต้องมาเริ่มตั้งต้นใหม่ให้ไวจ้า
หน้าที่
ของเราวันนี้ก็คือการผสม
ก่อน
หน้านี้สามีของเราทำงานชุมนุมสหกรณ์
ก็
จะมีวิชาติดตัวเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยการใช้ยาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแปลงไร่แปลงนา จะต้องมีการผสมปุ๋ยแบบนี้ตลอด
สูตรใคร
ก็สูตรใครอะเนาะ บางคนก็บอกว่ายุ่งยากจะมานั่งผสมทำไมให้มันเหนื่อย เราเองก็สงสัยเพราะไม่มีความเข้าใจในตรงนี้ การผสมปุ๋ยมันเหมือนการเพิ่มงานของเราจริงตามที่คนอื่นเขาว่า แต่สิ่งที่เราได้มาก็คือพืชของเราจะได้กินปุ๋ยตรงตามชนิดของ
ตรง
ตามช่วงเวลา ต้นพืชได้รับการหล่อเลี้ยงจากปุ๋ยที่เราใส่ไประยะเวลานานกว่า พอพืชได้รับสารอาหารที่ตรงตามชนิดตามช่วงเวลา สิ่งที่สังเกตได้ก็คือถ้าเขียวก็จะเขียวทน เขียวก็จะเขียวนานด้วยนะทุกคน ปุ๋ยเคมีแต่ละสูตรมันไม่มีสูตรสำเร็จที่ว่า perfect สำหรับพืชโดยตรง เราเลยจำเป็นต้องมาผสมแบบนี้ เพิ่มงานอีกนิดหน่อยไม่เป็นไร ขอให้เราได้ผลผลิตเยอะๆ ก็พอแล้ว ใครเห็นใครก็ว่ามันยุ่งยากเพิ่มงานเหนื่อยแรง เห็นต้นพืชของเราอ่ะ เราก็แอบกระซิบหน่อยนะว่าเขาเนี่ยก็ชอบมาถามอยู่ตลอดเลย ว่าเออ ใช้ปุ๋ยอะไร ใส่อะไรบำรุงยังไง ถึงได้ต้นเป็นแข็งแรงแบบนี้เขียวแบบนี้เขียวนาน ต้นใหญ่อะไรแบบนี้ทุกคนจะต้องมีคนหน้าตาของปุ๋ยที่เราผสมเรียบร้อยแล้ว
นี่คือ
ก็จะผสมรอนะคะ ให้ผู้ชายเนี่ยเอาไปใส่ในแปลงข้าวโพดของเราสำคัญก็คือช่วยลดต้นทุนได้ดีด้วย
ที่
แต่ต้องบอกทุกคนก่อนว่าการทำเกษตรมันไม่มีหลักการตายตัว สูตรใครก็สูตรใครอย่างว่าเนาะ แต่เราแค่มาแลกเปลี่ยนว่าแปลงของเราเราทำแบบนี้ ใครสะดวกทำแบบไหนก็ตามนั้นจ้า แปลงเราทำแบบนี้แล้วได้ผลดี ก็เลยเอามาบอกต่อกัน ทำแบบไหนก็สู้ๆ กันนะจ้า ราคาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย